บอยแบนด์ Stray Kids ครับยังคงเดินหน้ากวาดความสำเร็จกับผลงานสตูดิโออัลบั้มลำดับที่ 2 อย่าง Noeasy ครับกับเพลงเอกในอย่าง Thunderous ไม่หยุดยั้งเลยครับนับตั้งแต่ปล่อยผลงานชุดนี้นะครับเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมา เฉพาะมิวสิกโชว์ทางโทรทัศน์ในเกาหลีใต้เนี่ยพวกเขาก็กวาดแชมป์แล้วเกือบ 10 แชมป์ไม่นับรวมที่ทำยอดขายผลงานชุดนี้ทะลุ 1.1 ล้านก๊อปปี้ก่อนสิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาด้วยครับ ขึ้นแท่นศิลปินจาก JYP Entertainment รายแรก ที่ทำยอดขายผลงานหนึ่งอัลบั้มได้ทะลุ 1 ล้านชุด ก็เลยไม่น่าแปลกครับที่เหล่าสเตรย์ไทยและต่างแดนจะพร้อมใจกันฉลองชัยด้วยการติดแฮชแท็กถึงชัยชนะของวง Stray Kids กันอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับ งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่า Stray Kids เนี่ยตั้งแต่ที่เดบิวต์มานะครบ 4 ปีในปีนี้ครับ อยู่ในช่วงขาขึ้นสุดๆ ถัดจากนะฮะการผงาดคว้าแชมป์เรียลิตี้แข่งขันบอยแบนด์ K-pop Kingdom Legendary War ถัดจากนั้นนะครับแม้จะเจอประเด็นฮยอนจินหนึ่งในสมาชิกนะถูกแฉกรณีบูลลี่อดีตเพื่อนร่วมโรงเรียน แต่มรสุมก็คลี่คลายจนตัวศิลปินก็สามารถกลับเข้ามาร่วมโปรโมทกับเพื่อนร่วมวงได้ในผลงานล่าสุดนี้ครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ